กุ้งหมึกผัดน้ำพริกเผา ดูพี่น้องดูไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี่ มาดูว่าส่วนผสมพี่บ่าวใส่อะไรบ้างนะอันดับแรกก็เป็นกุ้งนะพี่บ่าวก็แกะแล้วก็ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วนะประมาณ2 ขีดกว่า ปลาหมึก2 ขีดกว่าเหมือนกัน หอมใหญ่นะให้ความหวาน พริกแดงจินดา10 เม็ดแล้วก็กระเทียม6 กลีบ พริกชี้ฟ้า1 เม็ดอย่างนี้ ตอนนี้ก็เป็นใบโหระพา น้ำพริกเผานะ พี่บ่าวใช้ยี่ห้อนี้พี่น้อง ดูจากลิงก์ด้านล่างได้ ต่อมาก็เป็นน้ำซุปเดี๋ยวพี่บ่าวจะผสมเครื่องปรุงลงไปในนี้เลย เครื่องปรุงนะก็ใส่น้ำปลาไป1 ช้อน พอดี ในน้ำซุปนะพี่น้องก็จะมีรสชาติอยู่แล้วบ้างนะพี่ต่อมาก็เป็น ซอสหอยนางรม พี่บ่าวใส่ไป2 ช้อน ถ้าใครชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลเพิ่มนะแต่พี่บ่าวคิดว่า มีหอมใหญ่แล้วก็น้ำพริกเผา ก็มีรสหวานอยู่ พี่บ่าวก็ต้มน้ำจนเดือดแบบนี้นะพี่น้องแล้วก็เอาหมึกลงไปลวก20 วินาที น้ำเดือดๆแบบนี้นะ20 วินาทีนะพี่น้องละแค่นี้ ก็ตักขึ้นได้เลย ก็ได้แบบนี้พี่น้องสุกประมาณ 70% สำหรับกุ้งนะ เช่นเดียวกันพี่น้องน้ำเดือดๆแบบนี้ใส่ลงไปเลย ลวกประมาณ20 วินาที พอสีเริ่มเปลี่ยนนะกุ้งจะได้เด้งขึ้นมาด้วยนะแค่นี้ก็ตักขึ้นได้เลยพี่น้อง เรียบร้อย สุกมาประมาณ 70% ก็เอาขึ้นได้เลย ก็เอากระเทียมแล้วก็พริกแกงจินดาใส่ลงไปทีนี้ก็ตำหลับประมาณนี้ใช้ได้พี่น้อง ก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป ประมาณ3 ช้อนนะพี่น้อง พริกกระเทียมลงไปผัด ผัดพริกกระเทียมให้พอหอมนะพี่น้อง แล้วก็เบาไฟลงมา จากนั้นก็เอา น้ำพริกเผาใส่ลงไป ผัดพอน้ำพริกเผานี่หอมขึ้นมา แล้วก็เอาส่วนผสมที่ผสมไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปเลย รอให้น้ำเดือดจัดขึ้นมา น้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ใส่หมึกลงไปเลย ใส่กุ้งลงไป เป็นวิธีการผัดที่ไม่ยากเลยพี่น้อง ผัดคลุกๆให้ส่วนผสมเนี่ยมันโดน หมึกแล้วก็กุ้งเราทั่วๆ ตอนนี้ก็เปิดไฟแรงๆขึ้นมาเลย สีสันพี่น้อง น่ากินอย่างแรง และ เพิ่มความหวานด้วยหอมย่อย แต่งสีน่ากินด้วยพริกชี้ฟ้า ดู สุดท้ายก็ใส่ใบโหระพาลงไป แค่นี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ปิดไฟได้เลย พี่น้อง ดูสีสันนี่ย่าน่ากินอย่างแรงเลย เดี๋ยวพี่บ่าวใส่จานให้ดูมาแล้วพี่น้องร้อนๆไอ้ย่า ดู ความน่ากินระดับ10ไปเลย ก็เป็นเมนูที่ผัดไม่ยากนะพี่น้องดู ดูไอ้ย่าพี่น้อง ความน่ากินไอ้ย่า ก็มีน้ำแบบนี้ ตักแล้วก็ราดข้าวนะพี่น้อง ดู พี่น้องลองทำดูพี่น้อง อร่อยแน่นอน แล้วก็ชิมให้พี่น้องดู กุ้งก่อนนะ กุ้งมันตัวใหญ่นะก็ครึ่งหนึ่งก็พอ ส่วนผสมอร่อยลงตัวพี่น้อง มีความหวานของน้ำพริกเผาแล้วก็หอมเยยนะพี่น้องก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับเมนูง่ายๆนะแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง